เกิดมาทำไม ครั้งที่ห้าสิบเจ็ด นะ เทวดาก็คิดว่าคงคงพอแค่นี้นะ เพราะว่าจะพูดอีกหลายพระสูตรก็ก็ในเดียวกันแหละ มารก็ไปฟังที่ ที่ช่อง YouTube คำถามข้อแรกเลย ที่บอกว่าเทวดามาร เปรตยักษ์คืออะไรนะ ก็ก็ขอผ่านไปก่อน ไปไปไปดูช่อง YouTube อ่ะคำถามข้อแรกเลย นะ ทีนี้มาดูเทวดาหกชั้น เรียกฉะกามาวจรภูมิฉะแปลว่าหกกามาก็คือกาม วจรคืออาวจรคือเลื่อนไปชั้นวิสัย คือแปลลักษณะ ที่เป็นอยู่ของกิเลสกามหรือวิสัยของกามระดับของมัน ส่วนขณะสูตรอะที่อริยะภายนอกภายในเกิดภาษาหกวิญญาณหก ที่พระเจ้าบอกว่าเห็นสวรรค์นรกเป็นบุญของเธอแล้วหนอไอ้นี่เป็นเรื่องของ เหตุ เหตุที่จะได้เป็นเทวดาหกชั้น ส่วนชากามาวจรภูมิเนี่ยเป็นภูมิคือระดับของการเสพ ละเอียดมากน้อยต่างกัน ซึ่งเทวดาหกชั้นนี่ก็มีทั้ง ปรมัตถ์และก็สมมุติ ถ้าเราแปลเนี่ยปรมัตถ์กับสมมุตินี่มันมันจะมีคู่กันเสมอ นะเหมือนมารกับเทพมันสู้กันอยู่ตลอดเวลาสู้ที่ไหนสู้ในตัวเรานั่นแหละ นะ ก็ดูที่ ภิกษุณีสังยุตติ คำถามคำถามอ่ะ นะสู้กับมาร นะ จิตเทพบอกไอ้ไข่เนี่ยนี่มารเนี่ย นะก็เอาให้ธรรมะใส่เข้าไป ก็เลยชนะมารได้มารก็หายไป คือจิตที่คิดเลวคิดชั่วมันหายไปมันไม่มี คือมารมันไม่มีมันหายไปแบบนี้ ก็อาตมาบอกแล้วไม่ใช่มารนะคือโอ้ถือหอกพระพุทธเจ้าตรัสรู้ถือเอ่อไอไอมือสามพันมือ คือมันมีเยอะแยะที่จะมาพันใจเราให้มันติด ไปยึดไปหลงไปผูกพันทำให้เราทุกข์อ่ะ นะ ก็ก็ขอให้ให้ให้ไปฟัง อาตมารับรอง นะรับรอง เป็นอริยโสดาบันอย่างน้อย แล้วอาจจะสูงขึ้นไปตามแต่ ธรรมานุธรรมปฏิปติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเธอปฏิบัติแค่ไหนเธอก็ได้แค่นั้น ศีลพระตปามาหรือศีลพระตุปทาน นะก็ขึ้นอยู่กับเธอแล้วแต่อาตมาไม่ให้เธอศีลพระตุปทานไม่ใช่อุปทาน เกาถูกที่คันแน่นอน ทุกข์จากไหนดับต้นเหตุมันทุกข์ก็หมด แต่ข้อสำคัญไม่รู้จักทุกข์เนี่ยนะมาคุณรู้จะว่าไงนะ ก็แล้วแต่ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะ นะเป็นเรื่องอ่าเทวดาหกชั้นเทวดาพรหมผีเป็นเรื่องของจิตวิญญาณไปเป็นโอปปาติกะไม่ใช่ตัวตนบุคคลแบบมหาภูตรูปแต่มันเป็นอุปาทายรูปอุปทานในรูปรู้มาแล้ว รูปนอกกับรูปใน รูปนอกจากคือดินน้ำลมไฟตัวตนบุคคลเราเขาใช่ไหม คนสัตว์สิ่งของ นี่มหาภูตรูปรู้ได้จาก มังสะจักสุ ส่วนผู้มีปัญญาจะเห็นรูปได้คือรูปของ อุปาทายรูปคืออุปทานในรูปอ่ะ ก็ต้องใช้ทิพยจักษุกับปัญญาจักษุ ซึ่งจะได้เรียนต่อไปในวิชาแปด นะ มันเป็นอุบัติเทพก็เป็นโสดาสกิทานาคาอรหันต์นะนะ นะถ้าสมมุติเทพก็ปุถุชน นะคนรวยคนหลงคนอะไรเงี้ย นึกถึงสิเราเราทำอะไรสมใจ เราก็ดีใจเป็นสุขถ้าไม่สมใจเราก็ทุกข์ เนี่ย พระเจ้าบอกเทวดาเห็นไหมเทวดา และมนุษย์ พอสมใจก็ขึ้นสวรรค์ ไม่สมใจก็ลงนรก เทวดา เห็นไหมเป็นโลกีนะเข้าใจนะ แต่ถ้าเป็นโลกุตระแล้ว คือภริยะเป็นอุบัติเทพวิสุทธิเทพ นะเป็นเรื่องของนามรูปอ๋อสัตว์โอปติกะ สัตว์โอปติกะคือสัตว์ที่ทางจิตวิญญาณ เกิดแล้วเกิดปุ๊บตายตายปั๊บไม่ทิ้งซากไว้ เกิดยังไง เฮ้ยเกิดอยาก จะไปจีบสาว ปุ๊บอ่า จิตมารเกิดแล้ว มารคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ขัดขวางไม่ให้ เราบรรลุความดีประเสริฐ เฮ้ยเรามันแหมเวลาผู้ชายดีเฮ้ยเราเป็นพระมันไม่ควรไปจีบสาว เฮ้ยเลิกจบนะ มารหายกลายเป็นจิตเทพเกิดทันทีไม่ทิ้งซาก จิตเทวดาเกิด หรือเทวดาเป็นคนดีๆแจกจ่ายเจือจานไปเห็นของเขา หล่นปุ๊บ เคยเห็นไหม เราเห็นของเขาตกปุ๊บ เราก็เอาไอ้กระดงกระดาษน้ำสมุดปิดฟับปิดเงินปั๊บไม่ให้ใครเห็นแล้วก็ค่อยๆลอยไปหยิบไป <laughs> จิตเทวดาเป็นคนดีพอเจอโอกาสได้ช่องมาปุ๊บทำผิดเลย เห็นไหมเป็นมารทันทีเลยเห็นไหม เป็นเทวดาแท้ๆเกิดเป็นมารณบัดนั้น เกิดแล้วก็ตายเลยจิตเทวดา ทันที โดยไม่ทิ้งซากอะไรเลย นะเป็นเรื่องของจิต เป็นเรื่องของนามกับรูปนามคือสิ่งที่ถูกรู้รูปคือตัวถูกรู้นะ จิตเจตสิกรูปสภาวะของจิตวิญญาณนะ ไอ้ฉะกามาวจรภูมินะฉะนี่แปลว่าหกกามาคือกิเลสค่ายอยากในจิตอวจรก็คือเลื่อนไปชั้นไป แปลโดยสรุปก็คือลักษณะกิเลสกามหรือวิสัยของกาม สมมุติเทพหรือเทวดากาม กามาวจรหรือเทวดาเสพกามนั่นนะเป็นจิตเจตสิกของผู้มีสิ่งที่เสพได้สมตามความต้องการของตน ไม่ว่าจะกามหรือโลกธรรม นะ เป็นเทวดาที่ไม่พ้นไปจากนรกเป็นการเสพทิพย์นะคือเสพตามความต้องการของตนที่ให้มันมีอยู่ตลอด ได้เพราะอาจจะบุญบารมีเก่าหนึ่งบุญบารมีเก่าสองใช้วัตถุแลกวัตถุ สามใช้อำนาจยศศักดิ์ฐานะสี่ความเก่งความสามารถของคน ทั้งโดยสุจริตหรือทุจริต นะ เมื่อได้เสพกามเสพสมสวรรค์ไปแล้วก็จะมีการเสพทุกข์นรกไปด้วยเคียงคู่กันไป อยู่เสมอเสมอมากหรือน้อยแตกต่างกันช้าหรือเร็วหยาบหรือละเอียดเท่านั้น ใช่ไหมบางคนสมใจเนี่ยทำผิดสมใจแล้วพอเขารู้เข้าเขาก็เอาติดคุก นะ เมื่อได้เสพตามที่สมใจก็จะปักแน่นมากขึ้นมากขึ้นเออกูเคยได้ตำแหน่งแล้วโกงได้เงินเยอะเออโอ้ติดคุกไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวออกมา ก็มาใช้เงินที่โกงไปแหละ แต่ประเทศชาตินี่สิ หมดเงินเป็นหลายแสนล้านเอามาพัฒนาประเทศได้เยอะแยะนะ เมื่อได้เสพตามที่สมใจก็จะปักมั่นขึ้นเท่านั้นเมื่อไม่ได้เสพก็จะเริ่มทุกข์เพราะไม่สมใจเหมือนลูกตุ้มนาฬิกานะ หมุนไปทางนี้ก็ไปทางนี้เหมือนกัน อาจจะรวยหรือจะจนก็ตกนรกได้ ขึ้นสวรรค์ได้เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับจิตเจตสิกของคนคนนั้นน่ะ นะ มากหรือน้อยแตกต่างกันไปเท่านั้นแต่ถ้าร่ำรวยมากมากเท่าใด ก็จะยิ่งจะจมดักดานอยู่กับสวรรค์นรกแห่งโลกีไปนานเท่านาน ซึ่งจะรู้สึกตัวได้ก็แสนยากเพราะมันสมใจอยู่มากอ่ะ เพราะยิ่ง ยิ่งรวยก็ยิ่งเหลิงยิ่งลอยก็ยิ่งหลงก็ยิ่งจะจมหนักดักดานขึ้นจะมากขึ้นทุกทีทุกที กามจิตหรือกามภพหรือกามจรจิตเนี่ย เป็นจิตขั้นต้น นะเอาพอสมควร
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ถ้าท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆต่อต่อไปได้ และ จะมีการตอบปัญหาที่ช่องที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ท่านจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากเทียนหลายๆเล่ม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าแสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญด้วยนะเจ้าค่ะ